สวัสดี everybody และ DayZ ของเราก็เดินทางมาจนถึง 10 EP กันแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำกันมาถึง EP ที่ 10 ได้ แต่ DayZ ที่ไม่ใช่ EP กูก็ทำมาเป็น 10 แล้วนะ งงเหมือนกัน นี่ก็ขึ้นปีใหม่กันแล้ว มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตบ้างแล้วหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่น่าจะเกิดเร็วๆนี้หรอกกูดูทรงละ ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมามีใครได้ไปเที่ยวไหนกันบ้าง หยุดดื่มเหล้าอยู่บ้าน หรือออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อน ส่วนผมก็ออกไปนั่งกินหมูอยู่บ้านเพื่อนนะ ไปนั่งคุยถึงเกมในช่วงวัยเด็กที่เล่นกันเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ก็หนุกดี และก็หวังไว้ว่าในปี 25 นี้จะเป็นปีที่ดีขึ้นสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง อย่างนั้นผมก็คิดว่าผมน่าจะปล้นธนาคารอะไรสักที่หนึ่งอะก็เปิดต้นปีมาด้วยคลิป DayZ ก่อนแล้วกันนะ ประเดิมออเดิร์ฟเนิบๆ ที่ผ่านมาที่ผมหายไปเนี่ยผมก็ไปนั่งคิดอยู่นะว่าจะทำ YouTube ต่อดีไหมเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยตัดคลิปแล้วกูทำมา 10 ปีแล้วนะน้องจำได้เลยคลิปแรกๆที่ลงนี่เป็นคลิป Minecraft นะ นั่งอัดกับเพื่อนใน Garena ตอนนั้นเป็น Bandicam เถื่อนด้วยมั้ง Bandicam เถื่อนแบบที่มีลายน้ำขึ้นบนกลางจอด้านบนนะโห ไม่รู้เรื่องเลยยุคนั้น แถมเพื่อนที่เล่นด้วยนี่จำไม่ได้ว่าเจอกันในไหนนะ แต่แบบว่าเหมือนมันจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงนะ แต่กูดูทรงแล้วกูโดนหลอกแดกไอ้สันเป็นผู้ชาย ขนาดเฟซมันยังเอาเฟซปลอมมันลง add กูอะเฮียว่าไม่ใช่แล้วล่ะ ขนาดถามว่าเปิดไมค์คุยไม่ได้หรอบอกว่าไมค์ไม่มี <laughs> เฮียเอ้ยกูสภาพ สมัยนั้นนี่คือแบบ intro ไม่มีต้องไปเปิดแบบว่าเปิดเพลงเป็น intro ไว้ใน YouTube แล้วก็สับภาพมาที่จอเกมแล้วก็กดให้เพลง YouTube มันเล่น เพื่อให้กลายเป็นเพลงเปิดคลิปโอ้โหแม่งเอ้ยตัดต่อคือศูนย์อะ skill ศูนย์โปรแกรมตัดต่อนี่ Camtasia โง่ๆเลยอะจำได้ว่าเคยทำคลิปสอนตัดต่อใน Camtasia ด้วยนะ แล้วก็โดนแบนในของเถื่อน จากนั้นก็อัดคลิปเกมมาเรื่อยๆ Unturned ยุคแรก แล้วก็มาเป็น Unturned ยุค 2 มี WarZ Survivor ของ Self Survivor ตอนนั้น แล้วก็มาเป็น WarZ Infestation แล้วก็มี Rush Rush นี่ก็ยังเป็น Rust เถื่อนอยู่จำได้เลย ยังเป็น Rust เถื่อน Rust พวก 1ST ของเซิร์ฟไทยอะนะ แล้วค่อยมาเป็น Rush Experience ของเวอร์ชัน beta ของ Rust เวอร์ชันใหม่ ก็คลิปพวกนั้นจะไม่มีอยู่แล้วใน YouTube เพราะตอนนั้นนี่รู้สึกว่าจะลบทิ้งหมดเลย ก็เสียดายอยู่ แต่ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ในเพจนะยังพอมีอยู่บ้าง 2-3 อัน ส่วนคอมที่ใช้อัดก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เด็กน้อยกระโปกหมาไม่มีคอมอยู่แล้วล่ะ อัดร้านเกมเลยไอสัตว์แม่งตั้งอยู่หน้าบ้าน 7:30 8 โมงเนี่ยต้องเดินไปที่ร้านเกมแล้วก็ไปปลุกเจ้าของร้านขึ้นมาเปิดร้านนะไอ้เหี้ยเจ้าของร้านแม่งเสือกนอนตี 5 6 โมงเช้าแม่งก็ไม่ตื่น มันจะมีลูกหาบเดินมาเปิดประตูให้ลูกหาบก็ลูกเจ้าของร้านแหละอายุประมาณสักขวบ2 ขวบเดินมาเปิดประตูเหล็กอันใหญ่ๆให้จันทร์ถึงศุกร์ก็จะอดข้าวไม่กินข้าวเที่ยง แล้วก็เอาตังค์ที่ได้มาเล่นเกมวันละ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยกลับถึงบ้าน5 โมงก็เล่นถึง2 ทุ่มจนได้ฉายาไอกระเพาะเหล็กอ่ะ <laughs> เวลากูไปคุยกับใครเวลาใครถามก็แบบไม่กินข้าวอ่ะเอ้ยกูกระเพาะเหล็กเว้ยน้อง วันไหนแม่งอดข้าวเยอะหน่อยอาทิตย์นึงแม่งอดบ่อยไงกระเพาะขึ้นไอสัตว์นั่งปวดท้องอยู่โรงเรียนไอ้เยอะกูอยากเล่นเกมแต่กูก็ต้องซื้ออะไรกินไอสัตว์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูตายพอเพื่อนถามบอกเอ้ยมึงเป็นไรวะทำไมมึงถึงซื้อแดกก็บอกว่าเอ้ยแม่งฮาคิกูหมดว่ะไม่มีอะไรเคลือบกระเพาะเดี๋ยวกูช็อกแล้วมันก็จะมีวันพิเศษอยู่วันนึงเราเรียกกันว่าเหมือนถ้าเป็นนักกล้ามมันจะเรียกว่า cheat day จะเป็นวันที่เราเล่นเกมประมาณ10 ชั่วโมงก็คือวันเสาร์เราเก็บเงินมาทั้งอาทิตย์แล้วได้มา100ก็เล่นได้10 ชั่วโมงเอ้ย12ดิเออมัน12 ชั่วโมงก็เล่นเลยยาวๆนอง WarZ นี่ฟาร์มยับยับแต่ด้วยความที่มันเป็นบ้านนอกไงไอ้ที่ยุค10 ปีที่แล้วอ่ะไฟแม่งชอบดับตอน10 โมงช่วงเสาร์อาทิตย์ไงแล้วกูเล่น WarZ อยู่ เรียบร้อยดิครับน้ำตากูซึม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอน render คลิปอยู่นะ แบบโอ้โหได้คลิปไฮไลท์มาอย่างดีที่อัดคลิปเกมเสร็จแล้ว ไฟดับ ยิ้มแห้งไอสัตว์ แล้วรอกัน 5-6 ชั่วโมงอะกว่าไฟจะมา นี่ยังไม่รวมถึงเวลาที่นั่งเล่นเกมอยู่มันจะมีเด็กมาทิ้ง bomb ไว้กลางร้านแบบจู่ๆก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆไอ้กลิ่นเหี้ยอะไรวะกลิ่นเหมือนคนขี้แตกอะหันไปดูไอสัตว์ลูกเจ้าของร้านแม่งเบ่งขี้ของมันเริ่มกองอย่างใหญ่ไอสัตว์ไว้กลางร้านควยแล้วขี้เหลวด้วยไอสัตว์ นั่งดมขี้เล่นเกมมึงคิดว่ามีความสุขไหมอะ แล้วพอมันเป็นยุคที่WarZแท้ของไทยเนี่ยมันเริ่มดังขึ้นใช่ไหมมันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือเจ้าของร้านอ่ะมันจะมาอยู่หลังผมแล้วก็ดูผมใส่รหัสเกม แล้วผมเป็นคนที่รู้รหัสทุกอย่างนะผมก็จะเอาคีย์บอร์ดซ่อนไว้ใต้โต๊ะแล้วก็พิมพ์ แล้วมันจะมีคำคำหนึ่งที่หลุดออกมาจากเจ้าของร้านก็คือโอ้ยไม่ต้องซ่อนหรอกรู้รหัสหมดแล้วไอ้เหี้ยคนในร้านก็ขำกันใช่ไหมก็นึกว่าแซวเล่นไอ้เหี้ย น้องผมมันไปเจอว่าแม่งเจ้าของร้านมี notepad อันนึงที่เขียนว่ารหัส WarZ กดเข้าไปไอสัตว์รหัส WarZ คนในร้านเต็มเครื่องเลยคุย โอ้ยเหี้ยกูโดน jailbreak ไอสัตว์และหลังจากนั้นมา 2017 WarZ แท้นี่ก็เริ่มเพลาๆลงแล้วหมดยุคแล้วก็จะเหลือแค่เซิร์ฟเถื่อนแต่ก็ยังตามข่าว DayZ อยู่ตลอดนะช่วงนั้นก็แต่ก็ไม่ค่อยได้ดูบ่อยมาดูบ่อยช่วงประมาณปี 2018 ขึ้นมาก็เริ่มดูบ่อยแล้วดูพวก Running Man ดูพวกอะไรพวกเนี้ย ก็ทิ้งระยะไปจนมาถึงแบบช่วง 2021 ที่เราแบบมีคอมมีเกมเล่นก็มาเปิดเป็นช่อง คือพูดตามตรงเราก็เพิ่งมาตัดคลิปแบบที่ดูเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยก็ได้ 3 ปีแล้วนะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่คือตัดแทบแบบแทบไม่ใส่อะไรเลย การตัดต่อก็ไม่ค่อยมี จริงๆ ตอนนี้มันก็มีคลิปอย่างนั้นอยู่บ้างนะ อันไหนที่ผมขี้เกียจตัดแบบต้องลงก็ลงเฉยๆก็มี หลายๆคนดูก็จะบอกว่า เอ๊ะการตัดต่อมันก็ดูเหมือนกันหมดนะ อะไรเงี้ยมันดูดีกว่าอันนู้นอันนี้ยังไงก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนตัดเองเนี่ยผมค่อนข้างรู้ process ของการตัดต่ออยู่บ้างนิดหน่อย เอาเป็นว่ามันแล้วแต่ช่องว่าอยากตัดแนวไหนแล้วกันนะ เพราะว่าบางที ใส่แค่เพลงให้ตรงจังหวะอารมณ์นั้นอ่ะมันก็กลายเป็นคลิปที่ดีได้แล้ว มันไม่ต้องใส่แบบว่ารูปแทรกซ้อนแบบที่ผมทำในคลิป Minecraft มันไม่ต้องทำแบบที่ผมทำก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากจะลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะ ก็เอาเป็นว่ามีเรื่องพูดคุยกันแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่า ก็สวัสดีปีใหม่บ๊ายบายปีเก่า เสียงเจียอู้อี้เครื่องเจียกูอยู่ไหน สวัสดีครับ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วใน EP 9 ที่เราไปจบลงที่ปราสาท แล้วก็มาเป็นต้นคลิปที่ผมเดินฟาร์ม airfield 2รอบ แล้วก็เอาของกลับฐาน ในตอนนี้ผมอยู่ในดิสกับเหล่าชาวแก๊งที่เล่น DayZ ด้วยกัน แต่พวกเขาตอนนี้เล่นอยู่เบเล แยกกันไป2ตีนะ เบเล1แล้วก็อีก1อยู่ที่ทิซซี่ ส่วนตัวผมในตอนนี้ว่าจะวิ่งขึ้นไปหาเพื่อนที่อยู่แก๊งที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือทิซซี่ก่อน ก็เลยว่าจะวิ่งตัด Green Mountain ขึ้นไปข้างบนสักหน่อย แล้วก็จะนั่งเช็คแผนที่ว่ามีตรงไหนที่จะพอไปฟาร์มได้ไหมหรือว่าต้องวิ่งผ่านทางไหนถึงจะปลอดภัยที่สุด ก่อนผมจะหยุดพักที่ต้นไม้เนี่ยผมก็มีการดูแล้วว่ามุมไหนยิงเราได้บ้าง ซึ่งดูทรงแล้วก็น่าจะปลอดภัย ถ้าเกิดว่าไม่มีไอตาดีที่ไหนมาเห็นเข้าอะนะ ผมให้คุณเดาว่าการที่ผมถูกยิงตรงนี้นั่นหมายถึงผมเลือกที่ซุ่มไม่ดีหรือว่าผมดูคนไม่ดีว่ามีใครตามมาหรือเปล่าให้เดาติ๊กตอกติ๊กตอกผิดครับไอสัตว์กูโดนโปรแดกไอเหี้ยมันมีโปรอยู่ในเซเรโนกอสมันถือวินเชสเตอร์ไม่ใช่วินเชสเตอร์ตันด้านะวินเชสเตอร์357อ่ะยิงผมเม็ดเดียวไหลเลยแล้วรู้ไหมมันชื่อว่าอะไรโอรีเจียนเดซีพ่อมึงอะโอรีเจียนตำนานบ้านพ่อเล่นโปรใน Discord เซิร์ฟนี่คือร้องกันระงมอะพอเรารู้ว่ามันเป็นโปรเนี่ยเราก็ต้องบอกแอดมินใช่ไหมและแอดมินก็ต้องแบนมันและสิ่งที่แอดมินต้องทำสิ่งต่อมาก็คือชดใช้ของที่ไอ้เหี้ยโปรมันเอาไปไม่รู้ว่าคนอื่นได้ไหมแต่ที่แย่คือกูไม่ได้ไง กูรออยู่4 ชั่วโมง ticket มันไปอ่ะมันตอบว่าโอเคบอกสิ่งที่อยากได้มาบอกไปปุ๊บเงียบคุยเสียดายไม่มีแชทให้ดูหลงลบไปแล้ว พอหลังจากตายทีมก็บอกให้มาเกิดเบเลแล้วมาเอาปืนกับพวกเขาแล้วค่อยไปเล่นกันต่อก็จัดของเตรียมตัวเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วก็ลงไปเล่นกันต่อในเมืองเบเล
วันนี้ผมได้ไอ้นี่มาด้วยคุณบอลเอามันไปไหนวะ แต่เสียงมัน มาชั้นเดียว เออยิ่งขึ้นมายิ่งชัดอ่ะ
ดาดฟ้าหรือเปล่าประเด็นจะเปิด
เอาห้องนี้ก่อนนะ
เอาห้องซ้ายก่อนห้องซ้ายก่อน บ้านคน
เออมันทำแบบอะไรกัน
เอ้ย
ในบ้านในบ้าน
ผมมีระเบิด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 ลบลบ
กูหนีก่อนแล้วกูหนีลงข้างล่างนะ <chuckles> หนีแล้วกัน
สวย
เชี่ยเลย
ล้ม
น็อก
ตาย
เอ้ยมันมีร่องรูเห็นไหมคุณ
หรือไม่ก็
โอ้มีกล่อง
ถ้าอยากจะรอก็รอมันไขเสร็จปุ๊บโดดลงมาจากหลังคา
เฮ้ยต่อตัวไหมต่อตัวเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วดู YouTube มา
ขึ้นข้างบนข้างข้างข้างเออ
เออ
เอ้ยมันเข้าไม่ได้ตรงเนี้ย
จะคาน จะคานเหรอ
ไงนะ
แต่ว่ามันผมเห็นชุดมันเต็มตัวแล้วเนี่ยมันใส่เสื้อกั๊กฮันติ้ง มันมีปืนใส่ชุดหมอยมันมีปืนห่อหมอยเว้ย
ใช่เหรอมันปีนระเบียงได้นี่เราหย่อนตัวลงจากระเบียงอะ
ชุด hunter
นี่มาดู
ชุด hunter เวท hunter เวทตกปลา
<chuckles> Mission Impossible ไม่เคยลองเลยนะ ได้วายได้แล้ว
เข้าแล้วเหรอ
เอาละ
เฮ้ยเอาอะ
เฮ้ย โห กล่องพังเลยว่ะ เลมาร์ซออฟเลมาร์ เดี๋ยวผมปาของออกไปข้างนอกนะ พวกคุณมารอตรงระเบียงข้างล่างเลย
ได้ได้ได้
คุณบอล แล้วมันมีกล่องเยอะเปล่า
ปากล่อง ปากล่องออกไปได้ไหมวะได้นี่หว่าใช่ปะ
ไม่น่านะ
ลองดูเห็นปะ
ไม่ได้วะไม่ได้ต้อง โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเซเว่น
rate แบบ200 IQ เรียบเรียบเรียบร้อย
ลาก่อนทุกคน
เฮ้ยกระเป๋าใหญ่ว่ะคุณบอล
พอดูดของจะหมดบ้านคุณบอลก็โดดลงมาฆ่าตัวตายแล้วเราก็เอาของที่มีในตัวเนี่ยกลับขึ้นไปไว้ที่กล่อง
กระเป๋า เดี๋ยวคุณบอลก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้า
และผมก็ขึ้นมาเฝ้ายามต่อปรากฏว่าเจ้าของบ้านแม่งรู้สึก
เห็น
ตัวเปล่า
ตัว
แล้วเห็นแล้ว
ตัวเปล่าตัวเปล่าตัวเปล่า
แล้วว่าตัวเองโดนเลดแม่งก็เลยวิ่งกลับมา
เจ้าของบ้านแน่เลย
ยิงได้เลยนะเพราะมันอยู่ลานโล่ง
โดนตาย
เรียบร้อย
พอเพื่อนผมกลับมาเก็บของผมเลยว่าจะแยกเดี่ยวขึ้นไปอีกโซนหนึ่งของเบเลก็คือโซนบนทางข้ามไปเมืองโพลีนาเพราะว่าโซนนั้นเนี่ยมันเป็นโซนที่มีทั้งค่ายตำรวจค่ายทหารโรงพยาบาลก็อาจจะมีชุดเต็มลงมาฟาร์มบ้างไม่ก็ผู้ที่ชอบแคมป์บนตึกยา
สามสี่แล้ว
ถ้าตรงแถวถ้าดูในแมปอะเออ ที่มันเออโรงเรียนน่าจะมีที่เดียวนะแถวโรงเรียน
ผมเจอชุดเต็มละ ตัวหนึ่ง
เอาดี
ใช่
ใช่
ใช่ใช่บอลกับขนุนแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มีวิ่งอยู่
ไม่ไม่
ไม่ใช่
อ๋อคนละที่
มีตัวเดียว
ผมหลุดอยู่
เอ้า
อ้าวเซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้างเหรอ
ไปดิ
ผมหลุด ใช่12 คิวอะผมหลุดตอนเนี้ย
ไม่ไม่ค้างนะ
ผมเห็นมันวิ่งค้างเมื่อกี้ผมนึกว่าเซิร์ฟเป็นอะไร
แสดงว่ามันอันนี้ปิงมา
ยิงไหมถ้ามันค้างยิงตายได้นะ
ตอนนี้ไม่ทันละ
อันนั้น
วาร์ปไปแล้ว
เห็นมันวิ่งค้างก็นึกว่าเซิร์ฟค้างแล้วนึกว่ามันหลุดที่ไหนได้มันค้างไม่พอนะแม่งวิ่งวาร์ปหายไปเลยอันนี้ก็รออยู่นานมากประมาณสัก
นั่นดิ
10-15 นาทีได้แล้วปรากฏว่ามันก็กลับมา
มองไปไหนไม่ได้เลย
แอดมินอันนี้หรือเปล่า ปรับไปตรงโซนเกิด
ไอชุดเต็มอยู่แถวโรงพยาบาลมันไม่ได้หลุด
เด็กเกิดใหม่ อ๋อโฟเจอยังเจอมันเหรอ
เจอมันละ มันวิ่งกลับมาทางผม มันกำลังวิ่งไปไหนไม่รู้ตอนเนี้ยวิ่งยาวเลย อ๋อเจอละ
อยู่ในโรงพยาบาลนี่ในเมืองเลยนี่
โดน ไม่สลบ
เยี่ยม
เอ้ยมันสลบมันสลบ
ซ้ำ ซ้ำเลยซ้ำเลย
สวยพี่
ดีเลยใช่ปะมัน สวย
ยัง
เนี่ยได้ยินเสียงปืนละใช่ปะ
สูงไปอีก ตาย
สวย
สวยจัด
เยี่ยม
และนี่ก็เป็นชุดเต็มตัวแรกหลังจากที่ผมมาเกิดเบเลได้ไม่นาน
อาร์มแบนนิ่งเลย ยิงยังชัด
ไอคนที่ผมเพิ่งยิงไปเนี่ยก็ไม่ใช่ใคร
คนถอด
นี่เข้าไปนัวในนี่เขาก็เจนตี้เขา
ที่ไหน แม็กเลดี้จาก EP 2หรือ 3 นาที่ผมไป counter raid อยู่ในแถวปราสาทสิ่งที่มันเคยโม้ไว้ว่ามันมีฐานที่ตั้งอยู่ถึง
ไม่มีสักตี้ใส่อาร์ม
8 แห่งเนี่ยคงไม่เกินจริงสักเท่าไหร่เพราะว่าอาวุธที่มันขนมาจัดว่าเต็มคลังใช้ได้พอได้ปืนดีๆก่อน
เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย
เราอะดีจะงง
ดีๆมาใช้ปุ๊บผมก็วิ่งลงมาช่วยเพื่อนผมที่อยู่แถวคอนโดมิเนียมคือเราตั้งฐานยิงเด็กกันแถวนี้แหละโดยที่ผมจะคบอยู่ข้างนอกตึกส่วนเพื่อนอีก2คนก็จะอยู่แถวหลังคาตึก
เดิน
คุณบอล
เนี่ย
ใครเดินวะข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้ ผมนิ่งแล้วนะ
ได้ยินปะ
เออใช่ใช่ใช่
หยุดละ เดินแบบเดินอะเดินไม่ใช่ซอมบี้อะ นี่คุณบอลเงียบใช่ปะ
ไม่ไม่
คุณอยู่บนหลังคาปะ
ไม่
มีใครอยู่บนดาดฟ้า
ไม่
เนี่ยไอเสียงที่ผมได้ยินนั่นแหละมีมายิงเลย
ตาย
เยี่ยม
สวยมันดิบมัน
มีอีกปะ
เห็นตัวเดียวตัวเด็กมีวินเชสเตอร์กระบอกหนึ่งมีบาเบสบอลเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฮะหลังคาไหนเนี่ยหลังคาโป่งวะ
ใช่หลังคาที่คุณอยู่เลยมันเล็งผ่านมันเล็งลงกระจกหาคุณเลย
มันปีนจากข้างๆนะน่าจะ
อ๋อ
ผมก็ดักอยู่นอกตึกอยู่สักพักใหญ่ๆเลยแหละฮะ มันก็มีคนที่พยายามจะขึ้นหลังคามาที่เดิมเพื่อมาแอบยิงเพื่อนผมบ้าง
โดน
ผมก็ยิงไป
ไม่ใช่
เพื่อนเรา
จนกระทั่งแก๊งเราที่เหลืออยู่ในซิซี่เนี่ยมารวมตัวกันที่เบเลได้สำเร็จ เราก็ว่าจะเดินเล่นกันสักหน่อยแล้วค่อยเลิกเล่นกัน
ไม่ใครอ่ะวิ่ง
เฮ้ยคน
ทางร้าน
เฮ้ยคน
วิ่งกลางทุ่งกลางทุ่งกลางทุ่ง
มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
ยัง
อ๋อมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เออเล่นมันเล่นมันเล่นมัน
ไม่ โดนไม่โดน
มันวิ่งไม่ออกมันวิ่งไม่ออก
โดน
ไม่โดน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 
มันนอน
ไม่โดนเฉย
ระยะ 300
โอ้มันผมทำอะไรไม่ได้ว่ะ
โอ้ยเสียดหน้ามันว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่หมด stamina
ยังอยู่ในพุ่ม
<laughs> อะไรวะน่ะ <laughs>
เอาปืนอะไรวะน่ะ
ลูกซองมันหมดลูกเหรอ
ไม่รู้ไบตันเหรอ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้สำหรับใครที่คาดหวังว่าจะได้เห็นฉากบู๊เดือดการผจญภัยแสนยาวนานเนี่ย
เอาเลยเหรอ
อาจจะผิดหวังได้ผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะ เพราะบางทีผมแค่เอาแบบว่าช็อตที่เล่นกับเพื่อนมาลงเฉยๆพอดีว่ามันอยู่เต็มเครื่องอ่ะผมก็ไม่ค่อยอยากจะลบทิ้งเท่าไหร่ ขอบคุณที่ยังติดตามกันเสมอแม้ว่าช่วงนี้ผมจะ drop ๆเรื่องการทำวิดีโอลงมาเยอะแล้ว แต่ยังไงผมก็ยังจะตัดคลิปต่อไปนะ แล้วก็โปรเจกต์หน้าๆเนี่ยผมมีอยู่ในหัวแล้วล่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วดูผม fuck you bitch fuck yeah สวัสดีปีใหม่อีกรอบครับ
ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ